มาตรา 116 หมิ่นประมาทก็328หรือการดูหมิ่นก็มาตราอื่นๆไป
บังข้างหลังเขาอะค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่มาถอนการประกันตัวในคดีก่อการร้ายซึ่งเป็นคนละคดีกัน จึงยังไม่ได้เข้าไปดูในรายละเอียดเพราะความจริงที่ตั้งข้อกล่าวหามานั้นผมก็ไม่หมด เพราะว่าในคำยื่นคำร้องขอถอนประกันนั้น ทางอัยการได้เอาเรื่องราว มาจากทาง DSI และก็ DSI ได้ส่งนะครับ CCD ต่างๆร่วมร้อยแผ่น นะครับ เราพูดในขั้นต้นว่าถ้าความผิดเรื่องใดก็ควรไปดำเนินคดีในคดีนั้น นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ มีสิ่งที่พิสูจน์มาใหม่และศาลอนุญาตให้มีการคัดก็มีการยื่นเพื่อขอคัดแล้วก็มีการไต่ในส่วนที่เกี่ยวข้อง นะครับทั้งหมดก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของศาลว่าท่านจะพิจารณาคดีกันอย่างไร พวกผมคืออย่างนี้ครับก็มีในส่วนของพยาน ทั้งตัวของพยานเองที่เป็นผู้ถูกยื่นถอนประกัน และก็ตัวทนายความที่จะเป็นพยาน เองเนี่ยนะครับที่จะไปพิสูจน์ในเนื้อหาต่างๆคือผมพร้อมทุกกรณีนะครับวันนี้ก็สะพายเป้ของพร้อมทุกอย่างนะครับ ครั้งนี้ถ้าติดคุกก็เป็นครั้งที่3มีประสบการณ์มาแล้ว2 รอบ
พยานที่จะเข้าไต่ ใครบ้าง
ก็หนึ่งก็คือตัวผู้ต้องหาเองนะครับผู้ถูกกล่าวหาเองที่ถูกยื่นถอนการประกัน2ก็คือทนายความ
ทนายกับตัว
ที่จะใช้ตัวเองเป็นพยานในคดีนี้ แต่ว่าทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลเพราะวันนั้นเราไม่ได้เข้ารายละเอียดอะไร เพราะว่าผมเองก็มีความเห็นว่าการที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายประมวล กฎหมายอาญาหรือประมวลวิธีพิจารณาความอาญามีเป็นเล่ม มีเป็นพันมาตราแต่ใช้มาตราเกี่ยวข้องกับคดีก่อการร้ายเพียงแค่มาตราเดียว ผมก็ยกตัวอย่างว่าถ้าผมไม่ข้ามทางม้าลายเนี่ย ผิดพรบการจราจรก็ต้องมาถอนการประกันตัวคดีก่อการร้าย คือประเทศไทยมันจะตลกแบบนั้นไม่ได้ คือถ้าผิดเรื่องยุยงปลุกปั่นนะครับยกมาตั้งแต่ปี58นี่เกือบจะสิ้นปี59ยังไม่เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองเลย นะครับรวมกระทั่งว่าถ้าดูหมิ่นประมาทใครเหมือนพุทธอิสระ นอกจากมายื่นถอนประกันผมและอัยการไม่สั่งฟ้องในคดีกปปส.แล้วเขาก็ฟ้องผมฐานะหมิ่นประมาทที่ศาลนครปฐม นะครับเดือนพฤศจิกาศาลก็นัดไต่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ใช้สิทธิตามมาตรานั้นแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปเอาเรื่องอื่นมาถอนในคดีก่อการร้าย บ้านเมืองควรมีหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่าให้ตลกไปมากกว่านี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือผมไม่ได้วิตก นะครับเรื่องการอยู่ซึ่งอิสรภาพ พวกผมเป็นเรื่องเล็กอยู่แล้ว นะครับนอนบ้านนอนคุก ก็มีความรู้สึกเดียวกัน นะครับชีวิตของเราผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ และยังรอดตายอยู่ได้เนี่ยก็ถือว่ามากพอแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องการให้บ้านเมืองเดินตามหลักที่ถูกต้อง นะครับผิดว่าทำผิด นะครับแต่ว่าเมื่อมีกฎหมายมาตราอื่นๆที่เกี่ยวข้องแต่ไม่ยอมดำเนินคดีกับผมในมาตรานั้น แล้วก็มาใช้สิทธิ์ในการถอนประกันในคดีก่อการร้ายถ้าไม่ข้ามทางม้าลายก็ต้องถูกถอนประกันคดีก่อการร้ายแล้วบ้านเมืองมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเชื่อมั่นในกระบวนการของศาลที่จะต้องสร้างหลักให้เป็นที่พึ่งของบ้านเมืองได้เรื่องติดคุกของพวกผมเป็นเรื่องเล็กมาก
คุณจตุพรคะแล้วเชื่อไหมคะว่าการที่ให้สัมภาษณ์ในรายการวันนั้นเนี่ยเป็นการยุยงปลุกปั่นหรือเข้าข่ายที่เขากล่าวหาเราหรือเปล่า
ขอบคุณ คือการยุยงปลุกปั่นเนี่ยต้องเกิดความวุ่นวายขึ้นในราชอาณาจักร นะครับ คือข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับที่ทางอัยการยื่นกับศาลตั้งแต่ปี58นี่ก็เดือนตุลาปี59แล้ว เคยมีการวุ่นวายในราชอาณาจักรจากการพูดของผมบ้างหรือเปล่าล่ะ นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ายุยงปลุกปั่นจนเกิดความวุ่นวายในราชอาณาจักร และถ้าเป็นอย่างนั้นสมมุติว่าเป็นก็ต้องดำเนินคดีตามมาตรา116นะครับแต่ไม่ใช่ถอนประกันคดีก่อการร้ายและข้อเท็จจริงมันก็ไม่ปรากฏเช่นนั้นด้วย ถามว่าเกิดความวุ่นวายในที่ใดบ้าง นะครับที่ผ่านมามันก็ไม่มีมันเป็นวิทยาศาสตร์ นะครับว่าพูดแล้วมีความวุ่นวายขึ้นในราชอาณาจักรหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นคือผมพร้อมที่จะเดินเข้าสู่เรือนจำอย่างทนงองอาจเพียงแต่ว่าให้มันผิดจริงๆเถอะนะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับขอบคุณนะ
ครับผมครับ
ของพร้อมของพร้อม มีกางเกงขาสั้นเสื้อยืด สบู่ยาสีฟัน มาเพราะว่าเวลาที่เขาสมมติว่าขังเนี่ยต้องเอาลงจากบัลลังก์แล้วลงห้องข้างล่างเลย
พี่มองการไกลนะเนี่ย
เพราะติดคุกมาแล้ว2 ครั้งครั้งที่3ยังไม่เตรียมตัวนี่ก็ดูกันอะไรอยู่นะ แสดงว่าคนไม่ซึมซับกฎเกณฑ์
เป็นลางไหมคะ
คือเราก็ยังยืนยันว่าเรา
เตรียมมาแบบนี้
อะไรนะ
เตรียมมานี่เป็นลางหรือแก้เคล็ดคะ
เอาไม่ผมเป็นคนพร้อมอยู่แล้วคือคนที่ติดมาแล้ว2 รอบ
โชว์หน่อยได้ไหมฮะ
อ๋ออย่าโชว์เลยเลยกันนะ มันคืออย่างนี้มันมีชุดชั้นในด้วย เราเปิดกระเป๋าดูกันอะไรอยู่ นะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วยต้องหาบางๆเพราะว่าแห้งเร็วที่เรือนจำหาที่ตากยาก
ค่ะขอบคุณ ข้างในบางๆ
มีผ้าขาวม้าผ้าขาวม้า
ทั้งกางเกงต้องเป็นขาสั้นในคุกก็ห้ามใส่เกงขายาวนะสมมติว่าผมเข้าไปในคุกแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีเกงขาสั้นเนี่ย ก็จะต้องถูกตัดขาเลย นะครับในคุกนี่ต้องใส่เสื้อยืด กางเกงขาสั้นไม่ว่าใหญ่ขนาดไหนไม่มีสิทธิ์ใส่กางเกงขายาวยกเว้นผู้คุมอย่างเดียว
พี่โชว์ซะหน่อยว่าของที่จำเป็นที่ต้องใช้ในคุกที่เตรียมมาวันนี้หน่อยโชว์หน่อยว่าอะไรยังไง
ไปดูกว้างๆนะดูกว้างๆผมนี่ก็บ้ายอนะ
โชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อยว่าเราเตรียมพร้อมอะไรยังไง
เนี่ยนี่เป็นยา
ผ้าขาวม้ามีไหมพี่
นะครับ คือที่ลังเลที่ทุกคนห้ามเนี่ยนะครับ ก็คือว่า อย่าคิดจะใส่ อยู่ข้างนี้เป็นเสื้อผ้าใช่ไหม กางเกงในกางเกงใน
หยิบเมื่อไหร่ก็เจอกางเกงในก่อน
นะครับแล้วก็เป็นหยูกยา
พี่โตครับยกขึ้นข้างบนนะครับกระเป๋าข้างบนครับ ยกพี่ยกไปอันนี้ครับ มองข้างบนเลยพี่
ของมันหนักนะ
ตัวมองบนเลย
ครับ เป็นชุดชั้นในขอโทษอายคนครับ
ผ้าขาวม้ามีไหม
ใช้ผ้าขนหนูแต่ว่าพรรคพวกก็เตือนว่าอย่าเอาถุงเท้าเข้าไป ถ้าเข้าเรือนจำว่านอกจากเตรียมรองเท้าแตะแล้วก็ถ้าเอาผ้าใบไปวิ่งอย่าเอาถุงเท้าเข้าไปไม่ปลอดภัย ขอบคุณนะ
เดินทางเลยครับพี่ครับ ลงเลยครับ ลงเลยครับลงเลยครับเปิดทางด้วยครับ รีบเลยครับรีบเลย
เต้น
มันไม่สามารถ
เก็บมันมีกล้องมีอะไรก็ยึด
ตัวเรา